สวัสดีครับมันนี้อยู่อำเภอขอนสวรรค์ครับผมจังหวัดช้ยภูมิติดตั้งมินิมาทแบรนด์แมคโคนะครับอยู่แบนด์แมคโครเดี๋ยวแมคโครก็มาจัดให้นะครับคา์เตอร์ขนาด120เซนคา์เตอร์ขนาด120เซนนะครับสั้นว่างชั้นวางสูง150เซนสีแดง สชุดต่อกันปิดหัวนะครับสชุดต่อกันรวมทั้งหมดเป็น18ชุด2หน้า18ชุดหน้าเดียว6ชุดริมผนัง9ชุดนะครับอยู่จังหวัดชัยภูมิอำเภอค่อนสวรรค์ตู้แซ่สาประตูการไฟฟ้า25,693บาบาทราคานี้มีจำนวนจำกัดนะครับหมดเดือนมกรานี้ ผู้ใดยังบริษัทในซื้อยังตัดสินใจลังเลอยู่ให้เฝ้าซื้อได้ครับเหลือบรหลายครับเหลือระยะเวลาบรหลายมักกะลานี่ก็หมดเขตแล้วครับอยู่ที่ว่าโปลการในฝ่าเขาจิตต์อบนะครับงบประมาณแสนสองหมื่นบาทนะครับแสนสองหมื่นกว่ากว่านะครับแสนสองหมื่นกว่ากว่าได้ทั้งเบิดเลสนะครับตู้แซนหนึ่งใบสั่นว่างได้ทั้งเบริลลานนี่แหละครับนี่ สั้นว่างสูงลอยหารับน้ำหนัก40กิโลต่อแผ่นสั้นแถมกันตกให้ทุกสั้นนะครับแถมกันตกให้ทุกสั้นบวกเพิ่มนะครับแถมกันตกให้ทุกชั้นไม่บวกเพิ่มนะครับสองหน้าทั้งหมด18ชุดหน้าเดียวปิดหัว6ชุดนะครับจะใช้6แถวจะใช้ทั้งหมด6แถวนะครับต่อกัน3ตัวอย่างนี้ก็จะมีชั้นวางปิดหน้า1ตัวอย่างนี้ไม่ปิดท้าย พนักง,งานแมคโครบอกว่าไม,ไม่ไม่ไม่เอาปิดท้ายนะครับสวยๆงามๆเลยครับสีแดงเด่นมาตตไกนะครับสีแดงสวยๆงามๆเด่นมาตตไกมาเบ่งรายละเอียดของข้อเตอร์ครับไม่สวยไม่ตรงปกไม่เป็นตามที่รีวิวยินดีคืนเงินเต็มจํานวนนะครับข้อเตอร์ขนาดร้อยยี่สิบเซนผลิตจากไม้ MDF เคลือบกันน้ํารอบด้านด้วยลามิเนตนะครับอันนี้ของสวยๆงามเลยครับเกรดนี้ราคา1 3 0 0 0บาทราคานี้ราคาเดียวนะครับ13,000บาทขนาดร้อยยี่สิบเซน มาเบ่งควบเนียนใกล้ๆเห็นเนียนแถมที่ใส่เงินท่อนในนินซักให้นะครับแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเก็บใส่กระเป๋าเหมือนเดิมครับพอแบงค์ห้าแบงค์พันแบงค์พันเก็บใส่ในกระเป๋านะครับไม่ไม่ใช่ตังค์ทอนนะครับเนี่ยครับสวยๆงามๆเลยครับนี้ถ่ายจากด้านหน้าเข้าไปนะครับงบประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาทได้ทั้งเบิร์ดเลยนะครับเดี๋ยวเบิร์ดลานนี่เลยครับ แถมจัดส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับอเอาไปเลยสันวางไม่แพงเคา์เตอร์ก็ไม่แพงตู้แช่โปรโมชั่น3ประตู25,693ืันรบาทขอบพระคุณลูกค้าอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับขอบคุณครับขอให้กิจการเฮงๆรวยใส่ปีใหม่นะครับสวัสดีครับ